แข็งครับกลืนให้ดูด้วยรอบที่สองก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง มาดูครับพี่น้อง ถ่านไฟแดงๆครับหนึ่งในยี่สิบล้านคนนะครับที่ทำได้นะครับขอนแก่นก็มีไม่กี่คนนะครับ อาจารย์ขอน้ำหน่อย ใช้อาจารย์เลยวันนี้เอ้า ก่อนดูชุดสุดท้ายครับเราจะเล่นชุดรองท้ายให้ดูก่อน นั่นคือชุดนี้ครับ อาจารย์ชิมแล้วใช่ไหมว่าไม่เป็นอันตราย ขอบคุณทิปทุกบาททุกสตางค์ครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หลังจบการแสดงนะครับลูกโป่งของเราอยู่ด้านนี้นะครับให้ลูกให้หลานนะครับ ใส่กล่องใส่ทิปสิบบาทยี่สิบบาทก็มาหยิบได้เลยนะครับ สองชุดสุดท้ายนะครับ
เอามาใส่มาใส่ให้พี่ มา เดี๋ยวค่อยใส่ให้พี่ เดี๋ยวให้พี่เดินมาก่อน พี่เดินมาก่อนนะ มาใส่ให้พี่
ฝนฟ้ามันตกลมพัดหน่อยอาจารย์
ใส่ให้พี่
โอเค
โอเคค่ะ
ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมไม่มีอาจารย์นะครับไปเจออาจารย์หินเหล็กไฟอยู่ตลาดนัดสี่ภาคพัทยานะครับแกเล่น ผมก็เลยลองเล่นดูทำได้อ่ะ รอบแรกก็พองครับหยุดไปหลายวันเอ้าชมกันเลยครับดับธูปแดงๆด้วยมือเปล่า
ดูดูนู่นน่ะ